สวัสดีแฟนมวยทุกท่านนะครับผมอยู่กับผมนะครับ ArttyTV นะครับในรายการ LWC Super Champ Highlight นะครับผม ก็ วันนี้ก็จะมาสรุปผลมวยนะครับในวันที่ 4 มีนาคม 2566 ที่ผ่านมานะครับผม ก็ยังมีอยู่ทั้งหมด 9 คู่เช่นเดิมนะครับ ซึ่งคู่ที่ 3 และคู่ที่ 4 ในรายการนะครับผมก็จะเป็นมวยรอบ Global House 8 Man Tournament นะ เมื่อกี้เกือบจะจำสับสนกับอีกรายการหนึ่งแล้ว ก็สำหรับคู่ที่ 3 และคู่ที่ 4 นะครับผมถ้าหากว่าชนะ ได้นะครับผมก็จะไปเจอกันอีกทีในคู่ที่ 9 นะครับผม เป็นรอบชิงแชมป์ประจำสัปดาห์นะครับ เริ่มต้นด้วยคู่แรกของรายการนะครับสิงห์เดชภูเก็ตสิงห์มวยไทยเจอกับเปลืองโสเจือดนะครับผมจากกุนคแมนะเฮ้ยไม่ใช่ จากแคนโบเดียนะครับ สำหรับข้อมูลของนักชกทั้งสองฝ่ายก็ตามที่เห็นนี่เลยนะครับก็ชกกันในกติกา มวย3ยกยกละ3นาทีนะครับพิกัด107ปอนด์นะครับ เรามาดูไฮไลท์ในการชกยกที่1นะครับผมในจังหวะนี้เปลืองออกหมัดมาเตะตัดแข้งไปนะครับใส่สิงห์เดชนะสิงห์เดชสวนหมัดขึ้นหน้ามาเตะตัดตัวไปในช็อตนี้และจังหวะนี้เปลืองจ้วงหมัดตัดลำตัวมาถีบขวาไปอีกทีหนึ่งนะใส่สิงห์เดชและเปลืองก็ทำต่อเนื่องนะสวนหมัดเข้ามาตรงเข้ามานะใส่สิงห์เดชในช็อตนี้นะโอ้ เรามาดูไฮไลท์ในการชกยกที่2นะครับในจังหวะนี้สิงห์เดชก็จ้วงเปลืองมานะหมัดจ้วงมาแทงเข่าก็มาแล้วก็จ้วงใส่เข้าไปอีกนะเตะซ้ายของสิงห์เดชซ้ำเข้าไปเปลืองก็เบียดศอกซ้ายคืนมานะและจังหวะนี้ศอกขวาของ เปลืองนะโอ้โห สิงห์เดชเตะสวนมาอีกทีหนึ่งในจังหวะนี้สิงห์เดชเตะแต่ลำตัวนะติดบล็อกของเปลืองแต่ดูเหมือนว่าจะโดนกระจับนะในช็อตนี้โอ้โห เลยโดนไปก่อนเลยหนึ่งนับนะครับสำหรับเปลืองโสเจือดนะ เรามาดูไฮไลท์ในการชกยกที่3นะครับผมจังหวะนี้นะโอ้โหเปลืองจะลอยเข่ามาโดนทางสิงห์เดชนั้นจิ้มหมัดสกัดดาวรุ่งไปเลยนะหมัดขวาเข้าไปนะและจังหวะนี้สิงห์เดชเตะซ้ายมานะครับเปลืองก็จ้วงหมัดขวามาแล้วก็จับกอดไปเลยและจังหวะนี้นะสิงห์เดชนะโหจะเห็นบวกจะเปลืองจะบวกเข้ามานะเลยจับกอดไปเลยนะครับผมแล้วก็จบกันอย่างสวยงามนะครับผมในคู่นี้ ก็สำหรับคู่นี้นะครับก็ไปทางฝั่งสีแดงนะครับ สิงห์เดชภูเก็ตสิงห์มวยไทยนะครับที่เอาชนะคะแนนไปได้นะครับผมยินดีด้วยนะครับ คู่ต่อมานะครับคู่ที่2ของรายการนะครับ ขวัญข้าวพอเมืองเพชรเจอกับฟ้าใสอยุทธชัยนะครับ ก็สำหรับข้อมูลของนักชกทั้งสองฝ่ายก็ตามที่เห็นนี่เลยนะครับ ชกกันในรุ่นใหญ่หน่อยนะครับ125 ปอนด์นะครับผม ก็ชกกันในกติกามวยไทย5 ยกยกละ3 นาทีนะครับนี่ถือว่าเป็นครั้งแรกเลยนะครับผมที่เห็นมวยหญิงนะชกกันใน5 ยก 3 นาทีนะครับปกติจะมีแค่2 นาทีเท่านั้นนะจ๊ะ เรามาดูไฮไลท์ในการชกยกที่1นะครับในจังหวะนี้ขวัญข้าวนะก็คุกวงในมาแทงเข่าขวาไปก่อนเลยฟ้าใสก็แทงคืนมานะแลกกันไปจังหวะนี้นะฟ้าใสเตะซ้ายมาแล้วขวัญข้าวก็สาวหมัดมาสาวหมัดมานะโอ้โหไม่โดนนะในช็อตนี้ เรามาดูไฮไลท์ในการชกยกที่2นะครับในจังหวะนี้ขวัญข้าวหมัดซ้ายหมัดขวาเข้ามานะไม่โดนนะครับผมในช็อตนี้แล้วหมัดซ้ายซ้ำอีกทีหนึ่งนะโดนเข้าไปนะอับกอดกันนะคุกวงในใส่กันนะนี่นะ จังหวะนี้หมัดขวาของขวัญข้าวโดนเข้าไปเต็มคาราเบลฟ้าใสนี่คือมีอาการมึนเล็กน้อยไปเลยนะในช็อตนี้และจังหวะนี้ขวัญข้าวนะก็ยังบู๊แหลกต่อเนื่องนะแทงเข่าขวาไป สาวหมัดมาต่อเนื่องนะครับผมขึ้นหน้ามาสำหรับขวัญข้าวนะ จังหวะนี้นะโอ้โหจับกอดคุกวงในแล้วก็ไปทางขวัญข้าวได้แทงเข่านะโอ้โหแต่ทางฟ้าใสก็สวนมาได้ทีหนึ่งนะครับโอ้โห เรามาดูไฮไลท์ในการชกยกที่3นะครับในจังหวะนี้คุกวงในอีกแล้วนะแทงเข่าแลกกันไปคนละทีสองทีนะครับผมสำหรับทั้งสองคนเลย นี่นะแทงเข่าเข้าไปแทงเข่าเข้าไปนะโอ้โหแล้วก็เป็นทางฝั่งฟ้าใสก็เจ็บตัดสินใจทุ่มไปเลยนะและจังหวะนี้บวกหมัดกันไปฟ้าใสถีบขวามาโดนขวัญข้าวจับกอดอีกแล้วนะนี่นะโอ้โหถีบยอดหน้าขึ้นมาในช็อตนี้ขวัญข้าวเลยตัดสินใจจับคอกอดเลยนะครับผมโอ้โห เรามาดูไฮไลท์ในการชกยกที่4นะครับผมในจังหวะนี้โอ้โห ฟ้าใสเตะตัดลำตัวไปแล้วจังหวะนี้ฟ้าใสโอ้โหจะเล่นศอกกลับนะครับขวัญข้าวก็เลยบวกเข้ามาในช็อตนี้จับกอดคุกวงในแทงเข้าไปตามด้วยหมัดขวาเข้ามาฟ้าใสก็แก้ทางจับกอดแทงเข่าเข้าไปแย็บหมัดซ้ายไปทีหนึ่งสำหรับฟ้าใสนะโอ้โหโดนเข้าไปในช็อตนี้ ในจังหวะนี้นะฟ้าใสก็เหมือนจะยั่วยุขวัญข้าวให้เข้ามานะครับผมโอ้โห เรามาดูไฮไลท์ในการชกยกที่5นะยกสุดท้ายนะครับผมโอ้โหทางฟ้าใสกับขวัญข้าวก็ไม่ยอมนะโอ้โหยกนี้ ยังไม่แพ้4ยกแรกที่ผ่านมานะครับผมในช็อตนี้นะโอ้โหฟ้าใสก็ถีบยอดหน้าขึ้นไปนะ นี่นะขวัญข้าวบอกว่ามาได้เลยมาได้เลยนะครับพี่ฟ้าใส มาเลยค่ะมาเลยค่ะและจังหวะนี้โอ้โห ทางฝ่ายก็จบกันด้วยดีนะครับผมคู่นี้สุดยอดไปเลยนะครับผมนี่ถือว่าเป็นครั้งแรกนะที่มีมวยหญิง5ยก3นาทีนะ ปกติมีแค่2นาทีเท่านั้นนะครับ สำหรับคู่นี้นะครับผมก็ไปทางฝั่งสีน้ำเงินนะครับ ฟ้าใสอยุทธชัยนะครับที่เอาชนะคะแนนไปได้นะครับยินดีด้วยนะครับโอ้โห ถือว่าสุดยอดเลยนะสำหรับคู่นี้ และเป็นคู่แรกเลยนะครับผมที่เกิดขึ้นนะ5ยก3นาทีนะครับ เป็นมวยหญิงนะมวยหญิง คู่ต่อมานะครับคู่ที่3ของรายการนะครับ แสงเทียนเอกเมืองนนท์กลับมาอีกแล้วนะ เจอกับโทมัสแวนนิตเนตเตนนะจากฝรั่งเศสนะครับผม สำหรับข้อมูลของนักชกทั้งสองฝ่ายก็ตามที่เห็นนี่เลยนะครับ ก็ในรอบนี้นะครับผมก็เป็นมวยรอบ Global House 8 Man Tournament นะครับ ชกกันในกติกา3ยกยกละ3นาทีนะครับ เรามาดูไฮไลท์ในการชกยกที่1นะครับจังหวะนี้แสงเทียนเตะซ้ายเข้าไปนะเล่นเอาโทมัสนี่ล้มลงไปเลยนะในช็อตนี้นี่นะ จะเตะซ้ายอีกทีหนึ่ง และจังหวะนี้นะ แสงเทียนสับศอกคืนไปนะศอกซ้ายไป โทมัสก็แทงเข่าซ้ายมานะครับและจังหวะนี้นะศอกซ้ายอีกแล้วของแสงเทียนนะครับ แล้วก็ต่อยตัดลำตัวก็มานะครับผมมีแยบหน้าหลอกแล้วเตะซ้ายสูงขึ้นมาทางฝั่งโทมัสก็เตะซ้ายคืนมาเช่นกันแต่โดนเกี่ยวแข้งนะโอ้โห เรามาดูไฮไลท์ในการชกยกที่2นะครับจังหวะนี้แสงเทียนเตะซ้ายมาอีกแล้วโทมัสเกี่ยวแข้งได้แล้วก็เลยสวนหมัดซ้ายคืนไปนะ และจังหวะนี้คู่ในใส่กันนะครับแทงเข่าแลกกันไปคนละที2ทีนะโดโทมัสแย็บซ้ายไป1ทีนะครับสำหรับแสงเทียนนะและจังหวะนี้นะโอ้โหคุ้งในอีกแล้วแทงเข่าเข้าไปสำหรับแสงเทียนโทมัสก็แทงคืนมานะครับผมในช็อตนี้และจังหวะนี้นะเตะซ้ายไปนะครับผมสำหรับแสงเทียน โทมัสก็พยายามสวนมานะหมัดซ้ายคืนมาเช่นกันแต่ไม่ได้โดนเต็มนะโอ้โห เรามาดูไฮไลท์ในการชกยกที่3นะครับจังหวะนี้แสงเทียนเตะซ้ายมาโดโทมัสเกี่ยวแข้งได้และโทมัสก็สวนหมัดคืนไปนะในช็อตนี้แล้วก็คุกวงในมานะครับผมทางโทมัสก็แทงเข่าซ้ายไปแสงเทียนก็เลยใช้วิธีการบิดแล้วก็ผลักล้มลงไปนะและจังหวะนี้แสงเทียนเตะซ้ายมานะโอ้โหเลยกดท่ายากขึ้นมาลือสี่บทยาลอยตัวเข้ามานะแต่ว่าเสียหลักนะครับผมโดนโทมัสเหวี่ยงทุ่มลงไปก่อนนะนี่นะอีกทีหนึ่งนะโอ้โห นี่นะ แต่ไม่ล้มนะแต่ไม่ล้มสำหรับแสงเทียนนะ ก็สำหรับคู่นี้นะครับก็ไปทางฝั่งสีแดงนะครับแสงเทียน เอกเมืองนนท์ที่เอาชนะคะแนนไปได้นะครับยินดีด้วยนะครับ คู่ต่อมานะครับคู่ที่4ของรายการนะครับ อุสเทียริสเจอกับอวาสเบก ซุตโตนาริเยฟนะครับ สำหรับ มวยคู่นี้นะครับผมข้อมูลของนักชกทั้งสองฝ่ายก็ตามที่เห็นนี่เลยนะครับ ก็ยังชกกันในมวยรอบ Global House 8 Man Tournament นะครับในกติกามวยไทย3ยกยกละ3นาทีนะครับ เรามาดูไฮไลท์ในการชกยกที่1นะครับในจังหวะนี้นะครับผมโอ้โหแทนไปทางฝั่งอาวาสเบกก็เตะเจาะยางเข้าไปนะนี่นะสาวหมัดเข้ามาสาวหมัดเข้ามาในช็อตนี้นะ แล้วก็หมัดขวาเข้าไปนะครับผมหมัดซ้ายอีกนะ ทางอุสก็พยายามสวนเข้ามานะแต่ดูเหมือนว่าจะสวนไม่ได้เลยนะในช็อตนี้นี่นะโดนทางอาวาสเบกนี่คือยำลูกเดียวเลยนะโหหมัดขวาหมัดซ้ายหมัดขวาเบียดศอกเข้ามาก็โหยมาเป็นพายุหมัดเลยนะแล้วก็เตะ ซ้ายจังหวะนี้นะครับผมโอ้โหเป็นทางอาวาสเบกเสียหลักล้มไปนะแต่ทางอุสก็เกือบซวยเหมือนกันนะเกือบล้มตามเข้าไปนะ เรามาดูไฮไลท์ในการชกยกที่2นะครับจังหวะนี้อูดสาวหมัดขวามาโหทางอาวาสเบกก็หมัดขวาขึ้นมาแรงเชียวเลยนะและจังหวะนี้ อูดตัดต่อยตัดตัวมาแล้วจังหวะนี้โอ้โหอาวาสเบกเล่นท่าศอกกลับมานะในช็อตนี้อูดนะจะแทงเข่ามาโดนอาวาสเบกเล่นจับโยนทุ่มไปเลยนะ และจังหวะนี้หมัดขวาไปทีหนึ่งนะสำหรับอาวาสเบกโดน เตะต่อยางไปนะครับผมในช็อตนี้โอ้โห เรามาดูไฮไลท์ในการชกยกที่3นะครับจังหวะนี้อุซเอียสับต่อขวามาอุสก็เตะต่อยางขวามาทีหนึ่งแล้วก็อุซเอียจะเอาศอกอีกแล้วโดนเตะต่ออีกขวาอีกทีหนึ่งโอ้โหและจังหวะนี้นะโอ้โหเตะซ้ายนะของอุซเอียโดนสวนหมัดแล้วก็เตะต่อยางเข้ามาอีกนะ และจังหวะนี้นะอุชก็แทงเข่ามานะโอ้โห ก็สำหรับคู่นี้นะครับก็ไปทางฝั่งสีแดงนะครับอุชเทียริสนะฮะที่เอาชนะคะแนนไปได้นะครับยินดีด้วยนะครับ ถึงในสายตาผมอาจจะไม่ค่อยจะยินดีสักเท่าไหร่ก็ต้องยินดีนะ คู่ต่อมานะครับคู่ที่5ของรายการนะครับยอดบัวแดงแกงกะรูมวยไทยภูเก็ตนะภูเก็ตเจอกับตูนเอี่ยมเล็กนะฮะโอ้โห ตูนมาอีกแล้วนะ สำหรับคู่นี้นะครับก็ชกกันในพิกัด119ปอนด์นะครับ ชกกันในกติกามวยไทย3ยกยกละ3นาทีนะครับ ก็สำหรับข้อมูลของนักชกทั้งสองฝ่ายก็ตามที่เห็นนี้เลยนะครับ เรามาดูไฮไลท์ในการชกยกที่1นะครับผมในจังหวะนี้นะตูนก็เปิดฉากเข้ามา บวกก่อนเลยนะเตะต่อยางไปเตะต่อยางไปนะและจังหวะนี้ยอดบัวแดงนะจะเตะมานะครับผมแต่วืดนะโอ้โหล้มไปก่อนและจังหวะนี้ยอดบัวแดงก็ถีบไปได้แล้วนะถีบซ้ายไปโดนทางตูนนะครับผมเตะเข้ามาในจังหวะนี้นะครับผมโอ้โหนี่นะอีกทีหนึ่งนะเตะเจาะยางเข้าไปนะครับผมโอ้โหยางแตกนะครับผมสำหรับยอดบัวแดงนะนี่นะเตะซ้ายเข้าไปทีสองทียอดบัวแดงยังยืนได้อยู่นะในช็อตนี้แล้วก็โดนเตะซ้ำไปอีกทีหนึ่งนะโอ้โห เรามาดูไฮไลท์ในการชกยกที่2นะครับในจังหวะนี้ยอดบัวแดงก็ถีบไปก่อนเลยนะแล้วก็ทางตูนก็จะสวนมานะเกี่ยวแข้งได้ก็เลยสวนหมัดขวาไปในช็อตนี้นะโอ้โหยอดบัวแดงและจังหวะนี้นะโอ้โหโดนเตะเจาะยางเข้าไปนะครับผมแข้งซ้ายของตูนนะโอ้โหเจาะยางแข้งขวาของยอดบัวแดงนะครับโดนไปก่อนเลยหนึ่งน้ำนะล้มไปเลยและจังหวะนี้นะแข้งซ้ายของตูนอีกแล้วนะแต่เปลี่ยนแข้งนะครับผมเป็นแข้งซ้ายของยอดบัวแดงนะโดนเจาะอีกทีนึงนะล้มทั้งยืนเลยนะนี่นะโอ้โห ล้มเลยนะโอ้โห จบเลยครับผมในช็อตนี้นี่นะ โอ้โหโดนเฉียวครับ โดนเฉียวแต่โดนแรงนะโอ้โห เจาะยางข้างเดียวมันไม่ดังพอเลยต้องเจาะสองข้างเลยนะครับสำหรับตูนจันทักนะโอ้โห ขออภัยฮะตูนเอี่ยมเล็กนะตูนเอี่ยมเล็กอ่านชื่อผิด ก็สำหรับคู่นี้นะครับผมก็ไปทางฝั่งสีน้ำเงินนะครับ ตูนเอี่ยมเล็กนะจากแคนโบเดียนะที่เอาชนะ คะแนนไปได้นะครับยินดีด้วยนะครับ คู่ต่อมานะครับคู่ที่6ของรายการนะครับ แสนงามกำนันเชษฐ์เมืองชนเจอกับฟาริดาอันดูเอวานะครับสำหรับข้อมูลของนักชกทั้งสองฝ่ายก็ตามที่เห็นนี่เลยนะครับชกกันในพิกัด110 ปอนด์นะครับผมเป็นกติกามวยไทย3ยกยกละ3นาทีนะครับเป็นมวยหญิงนะครับ เรามาดูไฮไลท์ในการชกยกที่1นะครับผมในจังหวะนี้ฟาริดาเล่นแข้งสูงมาเลยนะในช็อตนี้โดนทางแสนงามสวนหมัดเข้ามาในช็อตนี้แล้วก็เสียหลักล้มลงไปเองนะ และนี่นะอีกทีหนึ่งนะเตะขวามาโดนเกี่ยวแข้งได้โดนสวนหมัดเข้ามานะสำหรับแสนงามนะครับผมแล้วก็โดนผลักออกไปนะ ในจังหวะนี้นะครับแสนงามสาวหมัดเข้ามาเข้า ตัวของฟาริดากอดและจังหวะนี้นะโอ้โหฟาริดาจะถีบอีกแล้วโดนผลักล้มไปคณะโอ้โหโดนคืนนะครับผมในช็อตนี้และจังหวะนี้นะโอ้โหฟาริดานะครับผมจะเตะเข้ามาจะถีบเข้ามานะแต่ว่าก็ไม่ได้ผลนะแสนงามก็ยังยืนทนได้นะ เรามาดูไฮไลท์ในการชกยกที่2นะครับในจังหวะนี้นะครับผม ฮุกวงในนะครับ แทงเข่าแลกกันไปคนละที2ทีนะครับและจังหวะนี้ฟาริดานะจะแทงเข่าเข้ามาโดนทางแสนงามนั้นผลักล้มลงไปเลย และจังหวะนี้นะครับจับกอดเข้ามาแล้วก็โดนฟาริดาตบหมัดนะครับผมในช็อตนี้สำหรับแสนงามนะครับในช็อตนี้แล้วจังหวะนี้นะวงในกอดกันไปแทงเข่ากันไปแล้วก็นี่นะอีกทีหนึ่งนะฟาริดาตบหมัดใส่แสนงามนะครับในช็อตนี้โอ้โห เรามาดูไฮไลท์ในการชกยกที่3นะครับในจังหวะนี้ แสนงามก็ถีบฟาริดานี่คือแม่งกระเด็นไปติดเชือกเลยและจังหวะนี้นะโอ้โหจับกอดกันฟาริดายกขาสูงอีกแล้วแล้วก็ แสนงามนะแก้ทางได้บวกหมัดขวาเข้าไปก่อนแล้วจังหวะนี้นะโอ้โหแสนงามเตะเข้าไปโดนฟาริดาสวนหมัดคืนมานะ ก็สำหรับคู่นี้นะครับก็ไปทางฝั่งสีแดงนะครับ แสนงาม กำนันเชษฐ์ เมืองชนนะครับที่เอาชนะคะแนนไปได้นะครับยินดีด้วยนะครับ คู่ต่อมานะครับคู่ที่7ของรายการนะครับ บารมี ชูจิบะมีเกียวนะครับเจอกับ อันดอนกาเตอร์ฟาซันฟานะครับจากอิหร่านนะครับน่าจะมาจากค่ายวีนัมนะเดาเอาส่วนสำหรับข้อมูลของนักชกทั้งสองฝ่ายก็ตามที่เห็นนี่เลยนะครับ ก็ชกกันในกติกามวยไทย3ยกยกละ3นาทีนะครับพิกัด132ปอนด์นะครับ เรามาดูไฮไลท์ในการชกยกที่1นะครับในจังหวะนี้บาริมีก็จ้วงหมัดซ้ายแล้วก็เตะต่อยางมาแล้วก็ที่หมัดตรงอัปเปอร์คัตเข้ามาเขาพันพายุหมัดนะแทงเข่านะครับผมแล้วก็แทงศอกเข้าไปอีกโอ้โห นี่นะเล่นต่อยอยู่คนเดียวเลยนะโอ้โหแล้วก็โดนจังหวะนี้นะจบด้วยการเตะเจาะยางเข้าไปนะครับผม ทางอันดอร์คาเตอร์นี่คือหมดสภาพต่อสู้เลยนะครับผมมึงต่อยอย่างนี้มึงไปเล่นคนเดียวที่บ้านเลยนะครับผมสำหรับบารมีนะ อันดอร์คาเตอร์ไม่ได้กล่าวนะครับผมนี่นะโอ้โห เตะอย่างนี้ไปเล่นคนเดียวนะไม่ต้องมาเล่น กับกูนะโอ้โหนี่นะ สอยอยู่คนเดียวเลย นี่นะโอ้โห ที่เข้าน็อกเอาไปได้ในยกที่1นะครับยินดีด้วยนะครับโอ้โห ต่อยอยู่คนเดียวเลยนะ คู่ต่อมานะครับเป็นคู่เอกของรายการนะครับคู่ที่8นะครับ หยกเพชรมวยไทยแอคทีฟเจอกับแพทริกซาน่านะครับผมจากฮังการีนะครับผม ก็สำหรับ ข้อมูลของนักชกทั้งสองฝ่ายก็ตามที่เห็นนี่เลยนะครับ ชกกันในกติกามวยไทย5ยกยกละ3นาทีนะครับเป็นพิกัดรุ่น145ปอนด์นะครับ เรามาดูไฮไลท์ในการชกยกที่1นะครับในจังหวะนี้นะโหถีบแรกเข้าไปคนละทีนะ และจังหวะนี้นะแพทริกเตะเจาะยางเข้ามานะเตะตัดแข้งเข้ามานะครับใส่หยกเพชรนะครับและจังหวะนี้หยกเพชรก็เอาคืนบ้างนะจะก่อนนักใช่ไหมทุ่มผลักทุ่มลงไปเลยและจังหวะนี้นะแพทริกเหมือนเดินเซมานะโอ้โหแต่ที่ไหนได้นะครับหลอกเตะนี่เองนะโอ้โห เรามาดูไฮไลท์ในการชกยกที่2นะครับในจังหวะนี้นะครับแพทริกก็เตะเจาะยางเข้าไปก่อนนะแล้วยันหมัดในจังหวะนี้ยังไงฮะ หมัดซ้ายของแพทริกนะครับผมนี่นะอีกทีหนึ่งนะเตะก่อนแล้วก็เหมือนไม่ได้โดนแรงอะไรเลยนะ นี่นะ แต่ว่าไปทางหยกเพชรนั้นล้มลงไปเลยนะโดยไม่ทราบสาเหตุนะครับผม โอ้โหโดนหมัดนี้ไม่รู้ว่าโดนแรงหรือเปล่านะแต่แค่แบบเหมือนโดนทิ่มหน้าเฉยๆนะนี่นะเตะเจาะแล้วจังหวะนี้ โอ้โห เหมือนไม่ได้โดนแรงอะไรเลยนะครับผมแต่ล้มลงไปเลยนะ ไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้นกับหยกเพชรนะครับผมแต่ว่ากรรมการนี่คือจับนับน็อกไปเลยนะในช็อตนี้ ก็สำหรับมวยคู่นี้นะครับก็ไปทางฝั่งสีน้ำเงินนะครับแพทริกซาน่านะครับที่เอาชนะ Technical Knockout ไปได้ในยกที่2นะครับยินดีด้วยนะครับ คู่ต่อมานะครับคู่สุดท้ายของรายการนะครับ แสงเทียนเอกเมืองนนท์เจอกับอุสเทียริสนะ ก็เป็นมวยคู่ที่9นะคู่สุดท้ายแล้วเป็นมวยรอบ Global House 8 Man Tournament นะครับเป็นรอบชิงแชมป์ประจำสัปดาห์นะครับ ชกกันในกติกามวยไทย3ยกยกละ3นาทีนะครับ เรามาดูไฮไลท์ในการชกยกที่1นะครับในจังหวะนี้แสงเทียนเขาแทงเข่าเข้าไปเลยนะเข่าซ้ายใส่อุสนะครับและจังหวะนี้ถีบไปอีกทีหนึ่งนะครับผมเล่นเอาทางอุสนั้นเซ ล้มลงไปเลยนะและจังหวะนี้นะโอ้โห หรือสีบทยาเข้าไปทีหนึ่งนะครับผมสำหรับแสงเทียนแล้วก็ถีบขวาไป ในช็อตนี้แล้วก็ถีบซ้ายตามอีกทีหนึ่งนะโอ้โห และช็อตนี้นะโอ้โหใช้ฤาษีบทยาอีกแล้วนะ เข่าศอกซ้ายแล้วก็แข้งซ้ายเตะไปนะโอ้โห เรามาดูไฮไลท์ในการชกยกที่2นะครับในจังหวะนี้นะครับผมแสงเทียนโอ้โหศอกทิ่มแรงซ้ายใส่ทางอุสเลยนะและจังหวะนี้ต่อยตัดตัวมา และจังหวะนี้เตะซ้ายเข้าไปอีกทีหนึ่งนะครับผมสำหรับแสงเทียนทางอุสก็เตะขวามานะครับผมในช็อตนี้นะแต่ไม่โดนนะครับ เรามาดูไฮไลท์ในการชกยกที่3นะครับในจังหวะนี้นะครับผมแสงเทียนจะถีบขวามาโดนทางอุสนั้นต่อยหมัดเขียวซ้ายไปและจังหวะนี้นะครับผมแสงเทียนก็เตะซ้ายไปน่าจะติดแขนของอุสไปหน่อยนะและจังหวะนี้นะจะเตะซ้ายอีกทีก็ยังติดแขนของอุสเหมือนเดิมนะ และจังหวะนี้นะครับผมแสงเทียนนะโอ้โหจะใช้หักคออายาลานะแต่ว่าติดไปนิดนึงนะครับผมในช็อตนี้นี่นะอีกทีนึงนะโอ้โหติดแขนขวาของอุสนะและอุสก็สวนมาจังหวะนี้ก็ไม่โดนนะโอ้โห ก็สำหรับมวยคู่นี้นะครับก็ไปทางฝั่ง แสงเทียนเอกเมืองนนท์นะครับที่เอาชนะคะแนนไปได้นะครับผมยินดีด้วยนะครับ ก็ได้กลายเป็นแชมป์ประจำสัปดาห์นะครับผมในมวยรอบ Global House 8 Man Tournament นะครับ ก็ได้รับเงินรางวัลไป 40,000 บาทเลยนะครับ ส่วน ทาง อุสเทียริสนะก็ได้รับเงินรางวัลไป 20,000 บาทนะครับผมสำหรับรองนะรองแชมป์นะ ส่วนคู่มวยดุเดือดนะครับในสัปดาห์นี้นะครับก็เป็นทางคู่ของแสนงามกำนันเชษฐ์เมืองชนกับฟาริดาอันดูเอวานะครับในคู่ที่ 6 ของรายการนะครับก็รับไปคนละ 10,000 บาทนะครับ ส่วน นักชก ดุเดือดนะ Fighter of the Night นะครับ ก็เป็นคู่ที่ 7 นะครับ บารมีซูจีบะหมี่เกี๊ยวนะครับผมก็ได้รับเงินรางวัล จาก Global House ไป 10,000 บาทนะครับ แล้วก็สุดท้ายนะครับผมรางวัลแอนตาซินนะครับผม ก็ ใครที่สามารถ ใช้ท่าแม่ไม้มวยไทยนะครับผมในการน็อกคู่ต่อสู้ได้นะครับผมตามที่เห็นนี่เลยนะ เข่าลอยศอกกลับเตะก้านคอจระเข้ฟาดหางนะครับในสัปดาห์นี้ก็ไม่มีใคร ไม่มีคู่ไหนทำแตกได้นะครับผมโอ้โห น่าเสียดายนะ ใครที่ชอบคลิปนี้แล้วนะครับผมก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปนะครับแล้วเจอกันใหม่ใน EP หน้านะครับผมสำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ